จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้นผมไม่เข้าใจพี่หนุ่มหมายถึงอะไรโอ้โห การตลาดเครือข่ายอ่ะเวลาเขาสอนเขาก็สอนแท่งพีระมิดทั้งนั้นแหละแม่ แอ๊บแอ้สุดๆพอเป็นคนฉลาดมากทำเหมือนสำนึกมีร้องไห้ ร้องไห้ช่ำๆนะฮะไอคอนการแสดง ดูแล้วเลอะเทอะ ดูแล้วเวียนหัว พอจะให้พูดถึงบุคคลที่เสียงอยู่ในคลิปบอกไม่ยอมบอกเพราะไม่อยากให้ใครเดือดร้อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห กล้าพูด ที่คนเลวๆช่วยกันปกปิดมึงควรจะทำให้คนเนี่ยที่ทุเรศแต่เดือดร้อนถูกต้องแล้ว คุณต้องใช้คำว่าชดใช้จะมาเยียวยงเยียวยาอะไร จะมาเยียวยาอะไรเอาเงินเข้าไปยังมาบอกเยียวยาเขาอีกโอ้ยแปลกมนุษย์ดูมารยา ดูเก่งเกินมนุษย์ไปละ เขาไม่ได้ตอบคำถามเลย สื่อมวลชนแล้วก็ สังคมเนี่ยคงต้อนมาถึงปลายทางแล้วล่ะ เคสนี้เนี่ยต้องให้กฎหมายละจะเป็นบ้าตายอย่าปล่อยให้คนยากคนจนคนที่รู้น้อยไม่เท่าทันคนต้องถูกรังแกนะครับ
เรียกได้ว่ายังคงระอุสุดๆนะคะสำหรับเรื่องราวของบริษัทขายตรงชื่อดังนะคะ The icon group ค่ะที่เทปรายการโหนกระแสล่าสุดนะคะเรียกได้ว่าเป็นเทปที่ทุกคนรอคอยค่ะบอสพอล ซี อี โอ เจ้าของบริษัทค่ะฉายเดี่ยวเผชิญหน้ากับผู้เสียหายและคุณหนุ่มกรรชัยกลางรายการนะคะงานนี้ค่ะเจ้าตัวร่ำไห้โฮตั้งแต่เริ่มรายการกันเลยทีเดียวโดยคุณพอลนะคะได้เปิดใจว่าผมต้องรับผิดชอบโดยที่รายละเอียด detail มันก็คงให้เหมาะสมกับทุกๆคนเพราะว่ามีผู้ที่เสียหายเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากเดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ว่ากลุ่มไหนเสียหายมากกลุ่มไหนเสียหายน้อยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเปราะบางที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่รีบเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของภาพใหญ่จากที่ตนได้รับฟังแล้วตนก็พูดได้คำเดียวว่าตนพยายามรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าจนกว่าตนจะไม่มีอะไรเหลือหรือจนกว่าจะตายนั่นเองวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาทั้งสิ้นแม้กระทั่งที่มานั่งอยู่ในรายการนี้ตนก็ไม่ได้เตรียมตัวเมื่อกี้ถูกถามว่าเขาเสียหายแบบนี้จะเตรียมอะไรสำหรับพวกเขาตนก็เตรียมที่จะทำทุกอย่างให้ทุกคนได้บรรเทาความเสียหายจนเขารู้สึกว่ามันยุติธรรมสำหรับเขายุติธรรมสำหรับกลุ่มคนทุกคนในนี้ด้วยแล้วก็ยุติธรรมภายใต้กฎหมายด้วยแต่ถ้าถามว่าเป็นเงินเท่าไหร่ตนยังตอบไม่ได้แต่ตนจะช่วยจนกว่าบาทสุดท้ายถ้าบาทสุดท้ายแล้วตนยังมีชีวิตอยู่ให้ตนไปทำงานมาเยียวยาก็ได้แต่ถ้าทรัพย์สินมันถูกอายัดแล้วตามกฎหมายตนว่าหลักการหลังจากนั้นทางรัฐเขาน่าจะเอามาเยียวยาเพราะว่าทรัพย์สินมันไม่ได้หายไปไหนคุณหนุ่มกรรชัยค่ะพิธีกรนะคะก็ได้ถามว่าพูดมาแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเรายอมแพ้แล้วหรือเปล่าหนุ่มพอนะคะได้ตอบว่าพี่หนุ่มบอกผมว่าก่อนออกรายการให้ผมพูดแต่ความจริงผมก็พูดแต่ความจริงพอผมพูดออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าผมหมอบแล้วผมเนี่ยก็กลายเป็นคนเลวอยู่ดีผมยอมแพ้ตั้งแต่ผมมารายการพี่แล้ว ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตกำลังสู้กับอะไรอยู่ผมยอมแพ้แล้วครับก่อนที่คุณพอจะร้องห่มร้องไห้ออกมาแล้วก็ยกมือไหว้นะคะแล้วก็บอกว่ายอมแล้วครับผมไม่มีแผนอะไรสำหรับชีวิตแล้วผมไม่รู้ว่าผมสู้อยู่กับอะไรทุกวันนี้กินอะไรก็กลืนไม่เข้าโดยขณะที่รายการกำลังถ่ายทอดสดอยู่ครับผู้ชมค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะหนึ่งในคนที่เกือบจะได้จับมือร่วมงานกันนะคะแต่ว่าไหวตัวทันก่อนค่ะได้คอมเมนต์เดือดนะคะเข้าไปในรายการแบบรัวๆไม่ว่าจะเป็นพวกมึงเครียดเป็นคนอื่นเครียดไม่เป็นหรือไงมึงฟังคลิปเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกสัมบัติสำนวนตอบแบ๊วมันคือการลงทุนอยากไปสัมภาษณ์เองอีกทั้งค่ะยังได้มีการโพสต์เดือดอีกนะคะว่าดูโหนกระแสเสร็จจากที่ไม่ชอบบอสพอลเนี่ยกลายเป็นเกลียดไปเลยทั้งยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกนะคะว่าเพิ่งรู้ว่าคนอื่นเดือดร้อนที่เหลือเนี่ยไม่รู้อะไรเลยธุรกิจแบบพีระมิดไม่รู้จักเทวดาก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าใจคำถามสักคำถามจะหาวิธีเยียวยาแต่ว่าต้องตรวจสอบกันก่อนใหญ่มาจากไหนวะไม่สำนึกซะเลยน่าจะใช้คำว่าชดใช้ผู้เสียหายไม่ใช่เยียวยานอกจากนี้นะคะก็ยังได้ออกมาไลฟ์ต่อค่ะฉะแรงอีกนะคะว่าดูรายการโหนกระแสแล้วปวดหัวร้องไห้ฉ่ำๆดิไอคอนการแสดงพอเป็นคนฉลาดมากแสดงเก่งมากการที่เขามาทำแบบนี้เนี่ยจากหนักเนี่ยจะไม่เป็นเบาแต่มันจะกลายเป็นหนักขึ้นไปอีกทำเหมือนสำนึกร้องห่มร้องไห้เห็นอกเห็นใจผู้เสียหายแต่ว่าเส้นเรื่องวิธีการเนี่ยไม่สำนึกเลยคำพูดติดปากคือพี่หนุ่มหมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจพี่หนุ่มหมายถึงอะไรการตลาดแบบพีระมิดบอกไม่รู้จักธุรกิจเครือข่ายเขาก็สอนแบบนี้กันทั้งนั้นแหมแอ๊บแอ้สุดๆสรุปแล้วที่มาออกรายการเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะมีแต่มาอารัมภบทบอกว่าจะตั้งศูนย์เยียวยาตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แค่ใช้คำว่าเยียวยาก็ผิดแล้วคุณต้องใช้คำว่าชดใช้แล้วเป็นคนพูดไปเรื่อยเปื่อยพยายามดิ้นไปเรื่อยมันไม่พิ้วนะแบบนี้เรียกว่ามันอเนจอนาถคุณเนี่ยทำให้เขาเดือดร้อนคุณก็ต้องชดใช้รับผิดชอบแล้วจะรับผิดชอบยังไงก็ไม่บอกพูดมาสิว่าให้คนที่มีของเนี่ยเอาของมาขายคืนที่บริษัทกล้าไหมผมว่าปล่อยให้ตำรวจแล้วก็กฎหมายจัดการดีที่สุดดิไอคอนผิดอะไรวัตถุประสงค์กับวิธีการเนี่ยไม่ตรงกันยังไงมันก็ผิดเข้าข่ายหลอกลวงถ้าดิไอคอนไม่ผิดตั๊กกรกนกก็ไม่ผิดตอนนี้เนี่ยใช้เส้นวิ่งเต้นคดีกันตลบอบอวนไปหมดเอาเลยใครใหญ่กว่าใครเนี่ยไปช่วยกันเลยใครอยากจะรับสมัครตัวแทนทำไมไม่พูดไปตรงๆไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาเปิดโรงเรียนสอนขายออนไลน์อันดับหนึ่ง message ที่ส่งออกไปเนี่ยคือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการสอนอันดับหนึ่งกันทุกคนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบอสไหนเป็นบอสไหนโดยเฉพาะบอสพอลซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณต้องการการกระทำกับวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่ได้ตรงกันเลยมันก็เลยผิดแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายทำไมไปขุดหลุมพรางหลอกคนให้เดินไปทางนั้นแล้วค่อยไปดักเอากลางทางแบบนี้มันผิดบอสแต่ละคนเนี่ยโดนหมดแหละถ้าถามว่าดิไอคอนผิดตรงไหนมันผิดเยอะเลยผิดไปหมดเรื่องหมอที่จบเทคนิคการแพทย์แล้วบอกว่าเรียกเองว่าเป็นหมอนั่นคือการแถซึ่งก็เป็นความผิดฐานนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ชอบประโยคนึงที่เขาพูดว่านิสัยของผมเป็นคนที่ไม่ชอบทำให้ใครเดือดร้อนโอ้โหช่างกล้าพูดที่คนเร็วๆเนี่ยช่วยกันปกปิดคนดีเดือดร้อนเต็มไปหมดมึงควรจะทำให้คนที่มันทุเรศน่ะเดือดร้อนถูกต้องแล้วฝากคนไทยให้จำเคสนี้จำคนพวกนี้เอาไว้ให้ดีๆเวลาเขาทำอะไรเนี่ยก็ออกห่างเอาไว้อย่าปล่อยให้คนยากจนที่รู้น้อยต้องถูกรังแกที่ผมพูดอยู่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามากมายแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ผมไม่พูดก็ได้นะแต่ว่าผมว่ามันเกินไป ตัวเองร่ำรวยมหาศาลใส่นาฬิกาเรือนละ ยี่สิบ ล้านไม่รู้กี่เรือน เวลาคุยกับคนเนี่ยพอได้รู้สไตล์การตอบแบบนี้มันมีอยู่สองอย่างเลยก็คือ หนึ่ง หยุดคุยกับ สอง เราต้องถามแบบไม้หน้าสามฟันหัวแตกไปเลย กาแฟที่แพงแสนแพงของคุณเนี่ยผลิตที่โรงงานอะไร ผลิตทั้งหมดกี่กล่องซื้อมาในราคาเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าไม่รู้เนี่ยก็โดนซัดเลย อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรู้ต้นทุนปริมาณโรงงาน แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปเช็คที่โรงงานมันก็ง่ายเลย ไปลงเงินพันล้านจริงเหรอ ไปเล่นวลีกันไปกันมาไม่ได้หรอก พูดเป็นน้ำท่วมทุ่งรู้สึกเสียใจตกใจ ไม่รู้ว่าเสียหายกันขนาดนี้ขอโทษจะเยียวยา ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังโดนใครทำอะไรอยู่หาไม่รู้จริงๆหรอ เอะอะก็ไม่รู้โลกสวย แล้วก็ผมไม่เข้าใจคำถามพี่หนุ่มหมายถึงอะไรนะ ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนโอ้โห เป็นคนดีดีแบบที่หาที่เปรียบไม่ได้ สรุปเงี่ยหูฟังจนแบตหมดไม่ได้เรื่องตำรวจทำงานเร็วๆเข้า เรื่องนี้เนี่ยต้องตำรวจต้องใช้กฎหมายเท่านั้น แบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าตอบคำถามเลย ดูมารยาดูเก่งเกินมนุษย์ไปละ ไม่ได้อะไรเลยจากการดูสามชั่วโมงตอนนี้เนี่ยสื่อและสังคมทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายจัดการทำตัวยิ่งใหญ่เพ้อเจ้อแต่ผมว่าสุดท้ายเนี่ยเงินก็จะเหลือน้อย เพราะว่าถอดรหัสจากคำที่เขาพูดว่าจะชดใช้จนเงินหมด อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานนะ ว่าจะดูเส้นทางการเงินยังไงดี ยิ่งนานเนี่ยเส้นทางการเงินมันก็หายไป
างผมดูจนปวดหัวเลยร้องไห้ช่ำๆนะฮะไอคอนการแสดง ขำอ่ะเออ บ้าบอกคอแตก ปวดหัวมาก ดูแล้วเลอะเทอะ ดูแล้วเวียนหัวพอเป็นคนฉลาดมาก พอเป็นคนฉลาดมากและแสดงเก่ง เอาเป็นว่าผมว่าการที่เขามาทำแบบเนี้ย จากหนักอ่ะมันจะไม่เป็นเบา จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้น จากหนักมันจะเป็นหนักมากขึ้นเพราะไม่รู้สมรู้สาอะไรเลย ทำเหมือนสำนึกมีร้องไห้ นะฮะทำเหมือนสำนึกเห็นอกเห็นใจผู้เสียหาย แต่ เส้นเรื่องวิธีการ ไม่สำนึก สำหรับผมนะไม่สำนึกคำพูดที่ติดปาก คือ พี่หนุ่มหมายความว่ายังไง ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจพี่หนุ่มหมายถึงอะไรโอ้โห พีระมิดยังไม่รู้อีกนะ พีระมิดยังไม่รู้อีกนะว่าหมายถึงอะไรอ่ะ เออการตลาด เครือข่ายอ่ะเวลาเขาสอนเขาก็สอนแท่งพีระมิดทั้งนั้นแหละแม่ แอ๊บแอ้สุดๆแอปที่สุดจะทำยังไงก็ไม่รู้ได้แต่ อารัมภบท ว่าจะเยียวยา อย่าใช้คำว่าเยียวยาแค่เยียวยาก็ผิดแล้วถ้าผมถาม คุณจะไปเยียวยาอะไรเขา คุณต้องใช้คำว่าชดใช้ จะมาเยียวยงเยียวยาอะไร วู้ย จะมาเยียวยาอะไรเอาเงินเขาไปยังมาบอกเยียวยาเขาอีกโอ้ย แปลกมนุษย์ แปลกมนุษย์แล้วเป็นคนที่พูดจาแบบ ไปเรื่อยเปื่อยอะ ดาราพูดอย่างนี้ พยายามดิ้นเออดิ้นไปเรื่อยดาราพูดก็บอกว่า รู้ว่าหนุ่มพยายามจะจี้ว่าเขาพูดเองหรือให้ให้เขาพูดก็กำกวมก็ต้องมีแบบขอร้องเขาบ้างอะไรก็ โอ้ย มันไม่พลิ้วนะมันไม่พลิ้ว เรียกว่ามันอเนจอนาถดีกว่าคุณน่ะทำให้เขาเดือดร้อนคุณน่ะจะต้องไป ชดใช้ รับผิดชอบแล้วรับผิดชอบยังไงก็ไม่บอก เอ ไอ อาร์ ก็วนไปที่ ก็ คิดว่าต้องรับผิดชอบรับผิดชอบยังไง พูดมาเด้คนมีของแล้วขายไม่ได้ขนไปหน้าบริษัทคุณจะรับซื้อคืน ในราคาที่เขาซื้อไป กล้าไหมล่ะ มีแต่นามธรรมรูปธรรมไม่มีคุยไปทำไมคนแบบนี้ คุยไปเรื่อยเปื่อย อะไรที่น่าฟันธงยังไม่ฟันธงเลย เทวดงเทวดาอะไร โอ้ย น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ ผมว่าปล่อยให้ ปล่อยให้ ตำรวจกฎหมายจัดการดีที่สุดผิดอะไรหรือต้องรอให้ครอบครัวตัวเองไม่มีจะกินก่อนถึงจะรู้ว่าความผิดคืออะไร เพ้อเจ้อ วางรอบกับดักชวนคนมาเรียน จาก เก้าพันแปดร้อย เหลือ เก้าสิบแปด บาท แล้วเมื่อได้ Database มีโอกาสได้พูดคุยเช่นจะชักชวนไปลงทุนซื้อของ เนี่ยเขาเรียกว่าผิดวัตถุประสงค์ เข้าข่ายหลอกลวงผิดที่โฆษณาชวนเชื่อ ผิดที่โฆษณาเกินจริงถ้าไม่ผิดนะ ตั๊กก็คงไม่ผิดอ่ะเออ ยังโอ้โหไม่รู้จะพูดว่าไงวะ สังคมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ อ่ะใครมีเส้นอะไรก็รีบวิ่งกันแล้วกัน ตอนนี้ได้ข่าวว่าเส้นวิ่งกันตลบอบอวนหอมหวนไปหมด <coughs> เอาเลยใครแน่กว่าใครใครใหญ่กว่าใคร ไปช่วยกันเลยการกระทำกับวัตถุประสงค์มันผิดก่อให้เกิดความเสียหาย เออ เวลาที่คุณจะทำอะไรคุณก็ประกาศแจ้งไปเลยสิต่อสาธารณะทำไมจะต้องขุดหลุมพรางหลอกคนให้เดินไปทางนั้น แล้วค่อยไปดักกลางทาง หว่านล้อมจนเขาหลง เนี่ยมันผิดชอบประโยคหนึ่งเขาพูดว่า นิสัยผมเป็นคนที่ไม่อยากทำไม่ชอบทำให้ใครเดือดร้อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห กล้าพูดพอจะให้พูดถึงบุคคลที่ เสียงอยู่ในคลิปบอกไม่ยอมบอกเพราะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน นั่น ที่คนเลวๆช่วยกันปกปิด นะที่คนดีเดือดร้อนเต็มไปหมดแล้วมานั่งบอกว่าไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อนมึงทำ มึงควรจะทำให้คนเนี่ยที่ทุเรศแต่เดือดร้อนถูกต้องแล้ว <coughs> นะไม่อยากให้ทำให้ใครเดือดร้อนดูชาวบ้านเดือดร้อนดิเออ ดาวไลน์สี่แสนกว่าคนเนี่ยเดือดร้อนไหมล่ะ อย่าไปโทษคนอื่นเลย อย่าทำเป็นดื้อตาใส อย่าปล่อยให้คนยากคนจนคนที่รู้น้อยไม่เท่าทันคนต้องถูกรังแกนะครับ ช่วยกันนิดนึงที่ผมพูดอยู่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามากมายแต่ผมคิดว่ามันไม่แฟร์ ผมไม่พูดก็ได้นะ ผมไม่พูดก็ได้แต่ผมว่าเออมันก็เกินไปอ่ะ <coughs> ตัวเองร่ำรวยมหาศาลใส่นาฬิกาเรือนละยี่สิบล้านสิบกว่าล้านไม่รู้กี่สิบเรือน มีรถ โรลส์รอยมีรถทุกประเภทมีรถที่แพงที่สุดมีความบ้าระห่ำในความร่ำรวยทุกคนรอบข้างก็รวยแบบนั้น อย่าเรียกว่าตอบคำถามเขาไม่ได้ตอบคำถามเลย เขาไม่ได้ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ถามคำถามแบบตรงไปตรงมา เขาไม่ได้ถามตอบผมว่าคนถามอะไม่ตรงคำตอบ ไปถามคำถามผิดจากคำตอบ ดูมารยา ดูเก่งเกินมนุษย์ไปละเกือบสามชั่วโมง ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยกับคนคนนี้ ทำตัวยิ่งใหญ่เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อที่สุดแต่ผมว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยทรัพย์สินเงินทองจะเหลือน้อย เพราะผมถอดรหัสที่เขาพูดว่า ก็จะชดใช้จนไม่จนเงินหมด คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานนะ ว่าจะดูเส้นทางเงินยังไงดี ยิ่งนานวันเส้นทางเงินก็อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเขานะ จากหลายๆคดีที่ผ่านมา เส้นทางเงินมันก็หายไป
โอ้โห ท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้บอสณวัฒน์นะคะฉะเดือดแรงมากๆค่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ ฟังบอสพอลในรายการโหนกระแสแล้วคิดยังไงกันบ้าง ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ